ไปย่างเบิ่งหม่องนี้ครับผม หม่องป่าหญ้าคาฮอยเขาเกี่ยวครับ ขาวๆ ฮอยเขาใส่ครับเนี่ย เดี๋ยวหนูมาอยู่คือเก่าเลยครับ ใส่ตะโดนเด้อนี่ หมายผมไม่มี อู้ เป็ดเอิดแล้วครับ อู้ ขี้ใหม่ๆ ขี้ใหม่อยู่ แล้วหนูอยู่ครับเนี่ย ขี้ใหม่เลยเนี่ย อุ้ย พุ่นน่ะ กินข้าว เปียกมีเอเล่เลยครับ อุ้ย ขี้ใหม่ครับ อยู่ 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 ขี้เข้าเขาทางครับ นี่ครับ อุ้ย เปียกเลยครับเนี่ย ขี้เปียกเลย ดักนี่สักอันครับผม ฮอยเขาใส่แบบไม่เปียก อู้ พี่ หูหนูตัวนี้ อู้ย พี่ พี่ พี่หวยหนึ่ง ไอ้เอเล่ครับผม ขี้ก็เขาก็ใส่นะครับเนี่ย ปี๋ หูหนึ่ง อุ้ย อยู่ อยู่ครับผม เดี๋ยวลุ้นกันครับ ตรงนี้ครับเนี่ย ไปคู่นี้นะครับ นี่ครับผม มันเป็นฮูเก่าเลยครับเนี่ย แต่ทางมันเที่ยวอยู่ครับ นี่ครับ ฮูเก่า หนูใหญ่มาอยู่ไหมครับ ผมจะหาไปทางนี้ครับเนี่ย นี่ครับ เจอเหยื่อเข้าไว้ใส่ฝา ทางแปนเติร์ดเลยผมเนาะ เดี๋ยวมองนะครับ หยอดเขากันครับผมนั่น ค่อยๆ หยอดนะครับ เดี๋ยวมันลั่น อ้อมขาวน้ำครับผม ได้แล้วครับ หนึ่งอัน นี่ครับ เขาเฮ็ด ทางพุ่นเขาเฮ็ดนาปังนะครับ หนูสิอ้อมหญ้ามาอยู่หม่องนี้ครับ ป่าหญ้า เดี๋ยวย่างเบิ่งป่ามันครับ เป็นแปนเลยครับหม่องนี้ ปูน ป่าหญ้าเขียว ผมย่างมาเบิ่งอยู่พุ่นนำเลยครับ อู้ ฮ้อน นี่ป่าหญ้า หญ้าขนนะครับ หนูมักอยู่ป่าจั่งซี้แหละครับเนี่ย ช่วงหน้าแล้ง เพราะหญ้านี่มันบ่ค่อยตายครับ มันเขียวตลอด เบิ่ง เลาะไป อู้ เป็นแปนอยู่ครับนี่ เป็นแปนอยู่ นี่เด้อ เบิ่งไปเรื่อยครับ หาขวยมันก่อน ต้องมีขวยทำไม อุ้ย นี่ขวยมันครับ พอแล้ว ขวยเก่าครับ แต่ทอมันเที่ยวออกเลยเด้ครับ เห็นบ่ หนูมันเป็นหนูเท้าครับเนี่ย อุ้ย หูทางเปลี่ยนอยู่ โอ้ มันเที่ยวอยู่ตัวเนี่ย เดี๋ยวมาทางนี้กัน อุ้ย มันเที่ยวอยู่ครับ เที่ยวอยู่ หนูเท้าครับเนี่ย มาดูทางแปนเตือนเลย เดี๋ยวมองนะครับนะ อุ้ย หางนี้สองอันครับ อ้อมข้างขวยละ ครับผม หยอดเขาอีกครับ ค่อยๆ หยอดครับ เดี๋ยวลั่น โอเคผม เรียบร้อยครับหนึ่งอัน เดี๋ยวแลงลุ้นกันครับ ไปนี่นะครับผม คู่ไปนี่แหละ แปลงลุงนะครับแถวนี้ เถียงนาเนาะ เย็นนี้ลุ้นกัน นี่ผมเปียวมัน เห็นเปียวแล้วครับ นี่ทางมันมานี่ครับนี่ ช่องทางมัน เห็นไหมครับ ช่องมานี่ครับ มาอยู่นี่เปียนะครับนี่ สามแยก โอ้ย เป็นเสือเลย มึงดู เหลี่ยมมองครับ พุ่น ลงไปพุ่นครับ เดี๋ยวผมห่างไว้ตรงนี้ครับ สักอัน ตรงนี้เป็นฝาเหลืองครับผม ผมลงไปไฮ่นาทางพุ่นครับ ฝาเหลือง เดี๋ยวแลงลุ้นกันครับผม หยอดเขากัน หยอดแห้งมาเลยครับ เดี๋ยวลั่น เดี๋ยวลั่น โอ้ บอมหน่อยๆ โอเคครับผม เดี๋ยวแลงเจอไอ้ฝาเหลืองหม่องนี้ครับ เดี๋ยวมาลุ้นกัน โอ้ ฮ้อนผม โอ้ เพี้ยขวยมันไหม พี่ขวยเก่าครับผม มันอยู่ไหนวะเนี่ย เพราะว่าเขาเกี่ยวหญ้าไปให้งัวครับ โอ้ยครับ ขวย ขวย เดี๋ยวลองฮูกันอยู่ไหนวะ อุ้ย อุ้ย ฮูเปิดอยู่ครับ อยู่ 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 อุ้ย ทางมาพี่ มาพี่ อู้ พี่ทางมัน พี่ครับ ไม่แปลนแต่เลย อู้ อยู่ อยู่ครับผม เดี๋ยวดักข้างๆ ขวยสักอันครับ